คณะกรรมการคะ เอ่อพี่เต๋าคะเชิญค่ะ
คือ มันคนละแบบกันเลยอ่ะ อีกคนหนึ่งแซบ อีกคนนางพญา ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
คณะกรรมการ คณะกรรมการพร้อมไหมคะ คณะกรรมการพร้อมใช่ไหมคะ
หนักใจ หนักใจแทนกรรมการ
ยังอีกพี่เต๋ายังอีกแล้ว พร้อมไหมคะ
หนูขอไปตีวงดูรอบใกล้ๆได้ไหม
เราพร้อมที่จะให้คำตัดสินแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต ไปตีหนูไปตีวงแป๊บนึงค่ะ
เออ มีเท่าไหร่โชว์ไปให้หมดค่ะ เออ แม่แม่อย่าไปกินเขา <laughs> กลับมาแม่อย่าไปกินเขาค่ะ
แม่
เออ การตัด
ขออนุญาตประกาศผลเลยนะคะ และทีมที่คณะกรรมการเลือกให้ชนะในรอบนี้กับ First Gate to the Universe ได้แก่ทีม เปิดไพ่ค่ะ ขอเชิญทีมไวท์ค่ะ
MUT ศูนย์สี่ วีนาปวีนาสิงห์ทัพวาน from Phuket. Wow.
พี่เต๋าค่ะ
คืออย่างที่แม่ตือบอก มันไม่มีมันคะแนนเท่ากัน มันคือน้ำมันคือไฟ วีนาคือไฟ แอนโทเนียคือราชินีน้ำแข็ง มันเลือกไม่ได้ แต่น้องเขาบอกแล้วว่าให้ทัวร์ลงแม่ปุ้ย พี่ก็เลยต้องเลือก
สิ่งที่เราเห็นพัฒนาการมาก ๆ นะ จากตอนที่วีนาประกวดเมื่อคราวปี สองพันยี่สิบ คือ body ที่ดีขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ อันนี้อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับ แสดงว่า you มี discipline นะ แล้วก็โอ้โห
มัน
แบบหุ่นดีนะครับ
มันได้หายไปพี่ตีมันได้หายไปแล้ว
เธอ เอางี้ก็แล้วกัน มงสามมาแน่
จ้า
ใครก็ได้มงสามมาแน่
ป้าตือหยุดก่อน หยุดก่อน เรายังไม่ได้ตัดสินกันวันนี
เรายังไม่ได้ตัดสินใดๆ
วันแรก
้
ทั้งสิ้นโอกาสเป็นของใครก็ได้
วันแรก
แรก
ครับ
ทั้งหมดกี่แคมเปญนะคะ
เนี่ยฉันไม่ได้ตัดสินวันนี้ฉันหมายถึงว่า
คุณแม่ปุ้ยเชิญแม่ปุ้ย
อันนี้จะบอกว่า
ประกวดที่เมืองนอกที่ไหนก็ตามมงสามมาแน่
เออ จะบอกว่านี่เป็นแค่วันแรกนะคะ เพราะฉะนั้นหนทางยังอีกยาวไกลค่ะ แล้วก็เห็นเห็นกันอยู่ว่า ที พี เอ็น ตัดสินหน้างาน เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นหน้างานวันแรกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ขอส่งกำลังใจให้ทุกทุกคนเลยค่ะ
เอาละ
อยากอยากอยากจะบอกกับทุกๆคนนะ ไม่ใช่ว่าแค่คู่นี้นะคะทุกๆคนที่วันนี้มาโชว์ perform บนเวทีนี้ เราจะบอกว่านี่มันคือการเริ่มต้นมันไม่ใช่เป็นครั้งสุดท้าย เรามีสิทธิ์พัฒนาได้ คุณมีสิทธิ์พัฒนาตัวเองได้ และที่สำคัญคือ ถ้าคุณเป็นนักสู้นะ คุณมีความหิวกระหายในการที่จะเอามงนะ ยังไงคุณก็ได้ เชื่อฉัน
โอเค ขอบคุณคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการนะคะ พี่แต่งว่าไงคะ
ยังเหลือเวลาอีกเยอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ สู้ให้สุดทำให้สุดลุยให้สุด ทุกครั้งบอกเสมอ ถ้าไม่สุดอย่าหยุดทำเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณคำคอมเมนต์จากคณะกรรมการและขอบคุณน้องทั้งสองท่านนะคะ เอ็ม ยู ที ภูเก็ตและ เอ็ม ยู ทีนครราชสีมาค่ะ
ปลอมปลอมปลอมมาก
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสองสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ Alright.